สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันนะพี่พาอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูจะมาทดลองสีเต้นได้ค่ะ จิ้ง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 
เต้นยังไงคะ
เต้นแบบนี้ค่ะ
ค่ะมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะแนะนำเพื่อนๆหน่อ
มีจานค่ะ
ย
มีนมค่ะ มีน้ำยาล้างจานค่ะ มี สีผสมอาหารค่ะ แล้วมีคัตเติ้ลบัดค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะเริ่มเลยค่ะทำยังไงบ้างคะ
แล้วเทนมไปก่อนค่ะ
ก่อนอื่นเราเทนมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคนะคะก่อนอื่นเรามาเทนมก่อนนะคะเดี๋ยวแม่เทให้นะคะ เทนมลงไป นี่เราเทนมเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ
เดี๋ยวเรามา เทสีผสมอาหารนะคะ
ใช
นิ่ดหน่อยนะคะ
เทเป็นจุดใช่ไหมคะ
เทเป็นจุดค่ะ
โอเค
เหมือนต้นไม้อะค่ะ อันนั้นน่ะ
แล้วก็สี
สีเขียวค่ะ
สีเขียวตรงนี้ใช่ไหมเทตรงนี้สิคะสีเขียว
สวยมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ โอเค นี่นะคะ
มันสวยมากเลยค่ะ
เสร็จแล้วทำไงต่อคะ
เสร็จแล้ว ต้องเอาพักหมามาจุ่มน้ำลายน้ำจานค่ะ
จุ่มน้ำลายล้างจานนะคะ แล้วก็จุ่มลงไปที่สีว้าวนี่แหละค่ะสีเต้นได้ โอ
ใช่ค่ะ
้
เอ๋ อี มันสามารถผสมสีได้ด้วย
ว้าวสีเต้นได้นะคะ
อี อี ว้าวสีได้ได้ด้วย จุ้ง จุ้ง จุ้งจุ้งจุ้ง จุ้ง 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 จุ้ มันเจ๋งมากเลยค่ะ โอ้ยอันนี้สีสวยมากเลยค่ะ ดูสิคะ สวยมากเลยค่ะ เหมือนเสื้อเลยค่ะ สวยมากเลย ถ้าเราใส่นิดเดียว ถ้าเราใส่เยอะเราจะเป็นยังไงคะ
ว้าว ลองเทเลยค่ะ
นี่ค่ะ มันเป็นแบบนี้ได้ไงคะ อุ้ยไปสั่งอีกมันก็เป็นอีกค่ะ
ลองสีสิคะ ลองสีหยดไปหน่อย สีเขียวพอค่ะ สีเขียวพอค่ะ ว้าว
ว้าว ว้าวว้าว อันนี้น้องปึ๊บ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  ว้าว มันสวยมากเลยค่ะ โอ้โห
อันนี้กลายเป็นสีผสมสีอะไรแล้วอะ
หนูทำแบบนี้มาเหมือนผสมน้ำตาผสมแดงเลยค่ะ อันนี้เหมือนผสมสีเยอะเลยค่ะ นี่เหนือผสมสีเยอะนะคะเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ กดหัวใจให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย